สวัสดีครับทุกท่าน วิดีโอนี้นำเสนอ นะครับ อีกหนึ่งเทคนิคในการผูกห่วงคล้อง จากเงื่อน Overhand ซึ่ง ห่วงนี้เนี่ยนะครับ เป็นห่วงที่ผูกง่าย แล้วก็มั่นคงเกิดจากการ ใช้เชือกวิ่ง วิ่งกลับเข้ามายังห่วง Overhand แล้วก็ ล็อกด้วย ปลายเชือกหลักล็อกด้วยเชือกหลักอีกทีหนึ่ง เนี่ย ลักษณะเป็นแบบนี้ จะทำให้ ให้ห่วงเนี่ยมีความมั่นคงนั่นเอง วิธีทำ ไปรับชมกันเลยครับ เริ่มจากการทำ เงื่อน Overhand นะครับ เป็นลักษณะนี้ เชือกที่จะวิ่งกลับมาเนี่ยจะสอดเข้าตรงหูหูข้างบนนี้ เป็นการ ล็อก ระหว่างเชือกวิ่งกับเชือกหลัก นะจะทำให้ ให้ห่วงเนี่ยมั่นคงนั่นเองนะสอดเข้ามาเลยครับจากข้างหลังมาข้างหน้า ได้ลักษณะนี้ เห็นไหมครับ ถ้าสมมติว่าเราไม่ล็อกปลายเชือกเราทำแบบนี้ ห่วงก็จะ ก็ยังมี ยังรัดแน่นอยู่มั่นคงอยู่ นะเป็นลักษณะนี้ แต่เราจะให้ความมั่นใจมากขึ้น เราจะล็อกปลายเชือก ด้วย เชือกหลักคือตัวนี้เราม้วนปลายเชือกวิ่ง วิ่งขึ้นข้างบนแล้วก็สอดเข้าไปยัง ใต้ล่างเชือกหลัก ของห่วง Overhand นั่นเอง จะได้ลักษณะนี้ หลังจากนั้นก็ดึงจัดเข้าที่เลยครับ ดึงทุกเส้น เพื่อให้เชือกมันรัดตัว เห็นไหมครับได้แล้ว ห่วงคล้องยึด จากเงื่อน Overhand นี่เป็นอีกหนึ่งเทคนิคในการผูก เชือกวิ่งตามห่วง Overhand โดยการล็อกของเชือกหลัก จะทำให้เชือกรัดกันแน่น ปมคงที่นั่นเอง นะ เห็นไหมครับทดสอบได้เลย ขอบคุณที่รับชม หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ ฝากกดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ หรือคอมเมนต์มา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอในครั้งต่อไป สำหรับวิดีโอนี้ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ